ตัวเลขผู้ติดเชื้อหลายคนก็อาจจะกังวลเอ๊ะจะเกิดระลอกใหม่หรือเปล่าเป็นระลอกเล็กๆหรือเปล่าเนี่ยนะครับเขาก็เลยไปทำโพลสำรวจความคิดเห็นเลย ความกังวลใจต่อโควิด สิบเก้า ปรากฏว่ากังวลมาก สามสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ กังวลน้อย สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และไม่กังวลเลย ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยกังวลน้อย แล้วก็มีไม่น้อยที่ไม่กังวลเลยว่างั้นเถอะเพราะฉะนั้นก็อาจจะสะท้อนได้ว่าประชาชนส่วนหนึ่งก็เริ่มจะมั่นใจแล้วว่าเออคนไทยเนี่ยโอ้โหฉีดวัคซีนกันเนี่ยอย่างน้อยๆก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ น่าจะเอาอยู่นะฉีดขนาดนี้เพราะฉะนั้นเรื่องความกังวลเรื่องโควิดอาจจะลดน้อยลงเพื่ออะไรครับเพื่อต้องไปต่อและ move on นี่นะครับต้องทำมาหากินแล้ว ถ้ากังวลมากนะโอ้โหเดี๋ยวก็ทำมาหากินไม่ได้ไม่มีเงินมาใช้จ่าย ไม่มีเงินมาผ่อนบ้านไม่มีเงินมาเลี้ยงลูกเพราะฉะนั้นกังวลน้อยแล้วไม่กังวลแล้วกับคำถามที่แล้วกลัวหรือเปล่าการติดเชื้อโควิดรอบนี้นะครับ ก็ส่วนใหญ่กังวลน้อยนะกลัวน้อย สามสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กลัวมากเลย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และไม่กลัวเลย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนถามว่าอ้าวแล้วฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นกันหรือยังล่ะนะครับก็ ฉีดสามเข็มนี่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครึ่งหนึ่ง ส่วนฉีดสี่เข็มเนี่ย ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ อย่างผมเนี่ยฉีดสี่เข็มแล้วและยังไม่ฉีดอีกก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ฉีดนี่แหละนะครับที่ยังไม่ฉีดเข็มกระตุ้นนะท่านผู้ชมครับเขาก็เลยนะครับไปถามว่าแล้วจะฉีดไหมบอกว่าฉีด สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่แน่ใจ ฉีดดีไม่ฉีดเอ๊ะจะฉีดเอ๊ะจะไม่ฉีด สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ และ ไม่ฉีดแน่นอนเลย สามสิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ กลุ่มคนที่ไม่ฉีดเนี่ย สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็ไปถามว่าแล้วทำไมถึงไม่ฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นไม่ฉีดเข็มสาม ส่วนใหญ่บอกว่าก็ฉีดพอแล้ว สองเข็มก็พอแล้ว แค่นี้ก็เกินพอสองเข็มเพียงพอนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บอกรอฉีดเข็มสามกลัวอันตรายว่าฉีดแล้วมันจะมีนะครับผลกระทบต่างๆ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ เพิ่งหายจากโควิด สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และที่ไม่อยากฉีดเลยเนี่ยนะฮะ แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็ต้องทำความเข้าใจ กับกลุ่มเนี้ยที่ฉีดพอแล้วเนี่ยนะฮะก็บอกว่าไม่พอนะครับท่านผู้ชม เพราะณปัจจุบันโควิดมันกลายพันธุ์มันมีโอมิครอน บี เอ จุดสี่จุดห้า อะไรอีกนะแล้วไม่รู้วันข้างหน้าจะมีสายพันธุ์อื่นอีกหรือเปล่าเพราะโดยปกติเชื้อไวรัสมันก็จะกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นภาครัฐบอกว่าเอ๊ะฉีดวัคซีนสองเข็มไม่พอนะครับอย่างน้อยต้องสามเข็มเพื่ออะไรครับเพื่อฉีดแล้วจะได้มีภูมิคุ้มกันหากติดเชื้อโควิดขึ้นมาเนี่ยโอกาสที่จะเสียชีวิตโอกาสที่จะอาการหนักจะได้ลดน้อยลงลดไปเท่าไหร่ครับลดไป เก้าสิบหกถึงเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ลดไปเยอะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยถามอีกว่าอ้าว คนที่ไม่ฉีดเนี่ยหรือยังไม่แน่ใจว่าจะฉีดหรือเปล่าเนี่ยทำยังไงถึงจะฉีดก็บอกได้ มาฉีดที่บ้านเนี่ย <laughs> เงี้ยเถอะเออ ก่อนหน้านี้บอกให้ walk in นะไปตามจุดต่างๆที่เขาฉีด ตอนนี้ประชาชนบอก ขี้เกียจ walk เดินจนเมื่อยแล้วว่างั้นเถอะไปเดินไปหลายรอบแล้ว <laughs> รอบสามเนี่ย มาฉีดให้ที่บ้านมาฉีดให้ที่ชุมชนมาฉีดตั้งหน่วยฉีดบริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยเข็มกระตุ้นเนี่ยใกล้ชุมชนใกล้บ้านเลยนี่ อย่างนี้ ห้าสิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าหลังจากนี้ภาครัฐมีการบริการไปฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นตามชุมชนตามพื้นที่ต่างๆออกกระจายออกไปเนี่ยโอ้จะได้คนฉีดวัคซีนเข็มสามเพิ่มขึ้นเยอะนะ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และต้องเยียวยาผลข้างเคียงด้วย สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกให้ชัดเจนเลยว่าถ้าไปฉีดเข็มสามแล้วเกิดได้รับผลกระทบมีอาการต่างๆจะเยียวยายังไง กับอีกส่วนหนึ่ง บอกว่าเนี่ยถ้าจะฉีดเข็มสาม เอาของที่ระลึกมา <laughs> นะครับจะแจกกระเป๋าแจกแก้วแจกอะไรก็แล้วแต่ ต้องมีของที่ระลึกนะ พูดง่ายๆว่าต้องจ้างไปฉีดอ่ะต้องมีของที่ระลึกไปฉีดถึงจะยอม